ทางหน้าที่ลงแล้วมั้งทางหน้าที่ลงแล้วโอ้ดีใจดีใจดีใจพี่แปะมันทุกครั้งต้องเจอเขาที่นี่
อืม อืม
ก่อนที่จะไปแว้นไปที่อื่น
บรรยากาศผู้สูงวัย
โอ้โห เราจะไปที่ไหนใช่
วัดเดี๋ยวนะ
เช้า
ไหม
ปี
เช้า
บ้านเรามันสุดยอด
ปีปีนี้กี่
เช้าเช้า
แล้ว
ขวบแล้ว ปีนี้กี่ขวบแล้ว
ชงกับ
อ๋อหกสิบสองแล้วครับ
โอ
โอ้
นี
หกสิบสองยังแข็งแรงอยู่
่
นี่
เลยนะยังแข็งปึ๊กเลยนะ
รับตังค์มาหลายงวดอยู่แล้ว
เอ
อ่า
อได้แยกคนคนแก่มาแล้วหลายครั้งแล้วอ่า
เออ อ่า
ได้หกพันมาหลายงวดแล้ว
โอ้โห นี่
หกพันใช่ไหมไม่ใช่โอ
หกพันเลยบ่ ห้กพันลุงตู่
รัฐบาลที่สุดยอดเลยได้
เออ
หกพันลุงตู่
หกพันลูกตู่เออนี่บรรยากาศนะครับ
เหลือเหลือกินเหลือใช้
เออ แน่นอนได้แค่นี้ความสุขแล้ว
อืม
ได้ได้หมูสี่ไม้
เฮ้ยพอเพียงแล้ว
อ่านี่หมู
ข้าวเหนียวไม่ได้
บรรยากาศผู้สวผู้สูงวัย
นี่ก็คุณพลาสาขาเสลภูมิเลยนี่
อ่าอ๋อ
ร้อยเอ็ดด้วยนี่
มาจากร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ
เออ
คนนี้นี่เอง
เอออันนี้เจ้าสัวด้วยเจ้าสัวซีพีด้วยนี่
เจ็ดย่านน้ำ
เจ้าสัวซีพีนี่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อันนี้ก็เท่าแก่ช่างใหญ่รับทำกุญแจนี่กุญแจ
อืม อ่า นี่
มีปัญหากุญแจบ้านกุญแจรถ
นี่ สะเดอกกุญแจนี่บอกเลยนะ
นะ ที่ล็อกเมียไว้ไขไม่ออกก็ต้องบอกเขา
สะเดอกกุญแจลวดเส้นเดียวสะเดาะได้
อืม เออ
รับรับงัดรถงัดบ้านทั่วประเทศ
ตัวราชอาณาจักร
อาชีพหลักเขาละ โอ้ดีใจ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 
นี่นี่นี่